เพราะถ้าพี่ไม่สามารถที่จะดูแลประชาชนได้ดูแลแม่น้องแตงโมได้ไม่มีน้ำหน้า มาใส่ไอ้บัตรเนี้ยไอ้บัตรผู้แทนราษฎรเนี่ยที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยพี่ไม่ใส่
เพิ่งเคยเห็นว่า พี่เต้
เสียงสั่น
เสียงสั่นเครือเหมือนจะร้องไห้ปกตินี้คือจะแบบ
อืม ใช่ เข้มแข็ง
เข้มแข็งดุดันนะฮะแต่รอบนี้เนี่ยแกคงจะแบบหมดหมด
เออ
เครื่องหมดกำลังใจก็ไม่ใช่แกยังสู้ต่อนะ
อืม
คือหลังจากที่โดนทนายหลายคนครับไปยื่นร้องนะยื่นกับคุณชวนยื่นที่สภาบอกว่าตรวจสอบจริยธรรมของสสเต้หน่อยที่ไปข่มขู่บ้างอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับคดีแตงโมเนี่ยคุณเต้ก็เลยมีการออกมาเปิดใจบอกว่าเนี่ยถ้าผมช่วยแม่แตงโมไม่ได้ดูแลแม่แตงโมไม่ได้ความเป็นสสก็ไม่ต้องเป็นกันแล้วกระชากบัตรออกมาแบบนี้เมื่อกี้ได้ยินไหมฮะน้ำเสียงเนี่ยสั่นเครือเดี๋ยวลองไปฟังดูครับ
ผมมีหน้าที่เดียวฮะมีหน้าที่อย่างเดียวคือคุ้มครอง ความปลอดภัย คุ้มครองสภาพจิตใจ ให้ผู้เสียหาย หรือคุณแม่น้องแตงโมเนี่ย เพราะถ้าพี่ไม่สามารถที่จะ ดูแลประชาชนได้ดูแลแม่น้องแตงโมได้พี่ไม่ต้องเป็นผู้แทนราษฎรหรอก ไม่มีน้ำหน้า มาใส่ไอ้บัตรเนี้ยไอ้บัตรผู้แทนราษฎรเนี่ยที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย พี่ไม่ใส่ เอาง่ายๆนะสืบ
นี่
หืมเหมือนจะร้องไห้อ่ะ
เนื่องมันมีสองกรณีด้วยกันก็
อีกนิดนึงน่าจะแบบ
ท่านก็สามารถที่จะมาร้องเรียน
เออน้ำตาแตกหรือเปล่า
น้ำตาแตกได้นะเนี่ย
ได้นะก็ไม่ได้
แต่ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าตอนเข้าสภาไปยังไปด่านายกต่อเลย
อะไรนะครับ แล้วเมื่อเช้าก็ หลายท่านเนี่ยบอกจำชื่อไม่ได้นะมาร้องเรียนผมที่
อ๋อนะฮะ คือสสเต้มงคลกฤษสุขสินธารานนท์ครับหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
การปปชของท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
น้ำเสียงสั่นเครือเหมือนเมื่อกี้เหมือนจะร้องไห้ระบายความอัดอั้นตันใจหลังมาช่วยคุณแม่แตงโมดูแลคดีนี้
ก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นเป็นสิทธิ์ที่ท่านจะสามารถที่จะ ร้องเรียนได้นะ
แล้วก็กระชากบัตรสสให้ติดหน้าอกทิ้งเลย
แต่ผมขอชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชนนิดนึงนะครับ
บอกว่าตนเองไม่สามารถคุ้มครองแม่แตงโมได้ก็ไม่มีหน้ามาเป็นสสได้แล้ว ตนไม่กลัว ถ้าจะต้องเดิมพันเรื่องนี้กับสถานะความเป็นสส คุณเต้บอกด้วยว่าการที่ตนเองยังไม่ move on จากเรื่องแตงโมเป็นเพราะเมื่อยี่สิบหกพฤษภาคม
เดิมทีเนี่ย มูฟออนเรื่อง คดีแตงโมไปแล้ว
คุณแม่แตงโมคุณแม่พนิดา
มาใส่ไอ้บัตรเนี้ยไอ้บัตรผู้แทนราษฎรเนี่ย
มาขอให้ตนเองกับพรรคช่วยดูคดีนี้ให้
ที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย
ซึ่งแม่มาพูดตรงๆกับตน
ที่มีผู้แทนราษฎรเนี่ย
และบอกว่าแตงโมไม่น่าจะเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ
ที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย ที่ไม่ใส่
ประกอบกับนโยบายของพรรคต้องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
คือคือเรื่องเรื่องสอบนะ คือพี่กับพี่เสรีรู้จักกัน
และสสก็มีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน
นะครับ พี่เขาก็ทำตามหน้าที่ไป
ตนจึงมาช่วยแม่แตงโม เมื่อตนเข้ามารับผิดชอบแล้วไม่สามารถทิ้งแม่แตงโม
คนอย่างผมเนี่ย คนอย่างสสมงคลกิตสุขสินธารานนท์เนี่ย
ให้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวได้
ถ้าคิดจะสู้อะไรแล้วไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วนะครับ
ก็จะช่วยหาหลักฐานจนถึงที่สุดละ เพื่อยืนยันกับศาลโดยตรงว่าแตงโมถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ชีวิต
มาใส่ไอ้บัตรเนี้ยไอ้บัตรผู้แทนราษฎรเนี่ย ที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย
พร้อมกับยืนยันว่าคดีนี้คนอื่นสามารถให้ความเห็นเชิงสร้างสรรค์ได้
พี่ไม่ผู้แทนราษฎรเนี่ย ที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย พี่ไม่ใส่
แต่ไม่เห็นด้วยกับการให้ความเห็นเชิงข่มขู่
คือคือเรื่องเรื่องสอบนะ
เนื่องจากแม่แตงโมความดันสูงอายุก็เยอะหากเป็นอะไรไปเราจะไม่มีผู้เสียหายในคดีอาญานี้แล้วนี่คุณเต้บอกอย่างนี้นะฮะ แล้วคนอย่างตนหากคิดจะสู้ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วไม่กลัวการตรวจสอบไม่กลัวการติดคุกและทราบดีว่าโทษสูงสุดของการขัดจริยธรรมสสคือไม่ได้เป็นสสอีกตนก็พร้อมจะแลกหากช่วยให้กระบวนการยุติธรรมมันดีขึ้น และย้ำว่าความตั้งใจหลังทำคดีนี้เสร็จสิ้นตนก็จะลาออกจากความเป็นสสอยู่แล้วหากผิดจริงไม่ต้องมาตัดสินหรอกเพราะจะลาออกด้วยตัวเอง
มาใส่ไอ้บัตรเนี้ยไอ้บัตรผู้แทนราษฎร
แล้วก็บอกถึงการที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานกรรมาธิการปปชมองว่าการที่ตนเองข่มขู่ทนายเดชาอาจเข้าข่ายผิดคดีอาญาอ้างยี่ซ่องโจรนั้นตนก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นไปตามที่ทนายเดชาได้กล่าวหาและที่ตนเองโทรไปคุยกับทนายเดชาไม่ได้มีพฤติกรรมข่มขู่เพียงแต่สร้างความเข้าใจและตักเตือนกันไปเรื่องการแสดงความเห็นกันในคดีแตงโมเท่านั้น
ที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย ที่มีผู้แทนราษฎรเนี่ย ที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย ที่มันใส่
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม